สวัสดีค่ะ มื้อนี้ส้มโอสิพามากินตำบักขามน้อยเด้อค่ะ อยากกินอิหยังส้มๆแหม อยากกินบักขาม เดี๋ยวเราไปตำกันเลยค่ะ ใส่บักพริกลงไปนะคะ ใส่บักพริกลงไป บ่ต้องใส่หลายเด้อ เดี๋ยวมันสิเผ็ด นี่ก็ใส่ผงชูรสลงไปเด้อค่ะ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยค่ะ ตำบักพริกให้มันแหลกนะคะ ตำเสร็จแล้วใส่บักขามน้อยลงไปเลยเด้อค่ะ เปรี้ยวปาก ตำเสร็จแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ จักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ หรือว่ามักหวานก็ใส่ไป 1 ช้อนนะคะ 1 ทัพพี ก็พอ สิได้นัวๆเด้อค่ะ ตำต่อไปเลยค่ะ โอ้ แซ่บบ่คัก เสร็จแล้วค่ะ ตำบักขามน้อยของเฮา ไปกินกันดีกว่าค่ะ จวดๆแซ่บๆเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ คันชอบคลิปนี้ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ